ชื่อณลินจันทาบตำบลเหล่าโกหก อำเภอนาแห้ว จังหวัดเลย
อ่าสับปะรดของเราตอนนี้อายุกี่เดือนแล้วนะครับ
สามเดือน
อายุสามเดือนตั้งแต่เริ่มปลูกอะนะ
ค่ะ
เริ่มตั้งแต่การปลูกเลยใส่ปุ๋ยตอนไหน
ใส่ปุ๋ยหนึ่งเดือนแล้วใส่ปุ๋ยไม่ได้ลงพื้นเลย ให้มันตั้งต้นแล้วก็เอาปุ๋ยประโยชน์
หยอดอ่าบริเวณรอบโคนต้นเนี่ยนะครับ
โคนต้น
อ่าแล้วเราใส่ปุ๋ยทั้งหมดกี่ครั้งครับ
ก็สักสองเดือนก็ใส่ปุ๋ยครั้งหนึ่ง
หมายถึงว่าเดือนหนึ่งเราใส่ไปหนึ่งรอบ
ค่ะ
แล้วก็แล้วก็เมื่อตอนอายุสองเดือนเราก็ใส่อีกรอบหนึ่งนะครับตอนนี้เราใส่ปุ๋ยไปแค่สองรอบเท่านั้นเอง
จ้า สองรอบ
อ๋อแล้วเรามีโอกาสได้เอาผลิตภัณฑ์บริษัทโปรเจสชื่อเจสโก้คิดนี่สูตรหนึ่งนะครับชุดกล่องเหลืองเอามาฉีดพ่นสับปะรดเราเนี่ยกี่วันผ่านมาแล้วครับที่
ห้าวัน
ฉีดที่ผ่านมานี่คือห้าวันเอง
ค่ะ
ตอนนี้เห็นอาการสับปะรดเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
เขียวสวยแล้วก็มันเป็นมันไง
อืม
มันเป็นมันแล้วก็ใบมันจะนวลขาวไปหมดเนี่ย
ครับอ่า
ใบมันก็หนา
ครับเรียกว่าการตั้งตัวของต้นการสมบูรณ์ของต้นนะครับดูสวยอะนะ
สวย
แล้วดูสะโพกของสับปะรดเราเนี่ยดูดู
สะโพกใหญ่
อืมชอบเลยใช่ไหมสะโพกอย่างนี้ครับ
ชอบไม่ไม่ต้องไปซื้อสับไม่ต้องไปซื้อไอ้สะโพกตลาดมาใช้เลย
ยายาขยายสะโพกไม่ต้องซื้อ
ไม่ต้องเลย
อ๋อปกติต้องซื้อมาใส่อีกต่างหาก
ต้องซื้อมาเริ่มจะใส่แล้วเนี่ย
อ๋อ
แล้วแต่ไม่ต้องเลยทีนี้
อ๋อแล้วดูแล้วเนี่ยเจ๊อ้อคิดว่าเมื่อมันเป็นลักษณะอย่างนี้แล้วเนี่ยทำให้เรามีโอกาสที่เราอยากใส่ปุ๋ยเยอะเหมือนเที่ยวฤดูก่อนๆไหม
ไม่เลย ไม่ต้องก็ได้เนี่ย ไม่ต้องใส่ปุ๋ยอีกก็ได้
อืมเราห่างปุ๋ยได้เลยอะนะ
ห่างได้เลย
อ่าแสดงว่ามันช่วยในเรื่องการลดต้นทุนปุ๋ยให้เราถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยเราต้องใส่ทุกเดือนทุกเดือนอย่างนี้ใช่ไหมฮะแต่ตอนนี้เราดูแล้วเนี่ยเราห่างหรือยืดระยะเวลาออกไปได้เลย
ค่ะ ไม่ต้องก็ได้
อ่า
ทีนี้ใกล้จะถึงหยอดแล้วค่อยเอาปุ๋ยใส่
อ๋อครับสับปะรดก่อนหน้านั้นน่ะมันจะเป็นยังไงบ้างครับ
มันมันเหลือง ใบมันเหลือง ใบมันโทรม
อืม
มันถูกแดดเผาไง
อ่าพี่ชื่อพ่อเนียนนะนะครับคนคนพ่นยาเป็นยังไงบ้างหลังจากที่เอามาฉีดพ่นกับมือตัวเองครับ
กี้มันมันออกสีเหลืองครับ
อ่า
อืม
ตอนแรกต้นสีเหลืองไม่ใช่เขียวอย่างเงี้ยเนาะ
ครับ บอครับ
อืมแต่ตอนนี้ดูเขียวดีมากเลยเนาะ
เอาพี
เขียว่
ครับ
พี่สับปะรดมันโทรมมากนะ คือไม่เห็นฝนสักทีเลย ไม่เห็นฝนไม่เห็นอะไรเลย คือมันแดงไปหมดอ่ะ
จะไปแล้วนะพูดง่ายๆเนาะ
จะไปแล้ว
จะตายแล้วพูด
ลุงลุงยศหมอดินมาบอกว่าไม่ฟื้นหรอกเหรออืม
มาขนาดหมอดินนะ
ไม่ฟื้นหรอก
ช่วง
อ่าเอาพวกฮอนละลายน้ำบ่
ลุง หมอดินมาบอกว่าไม่ฟื้นแล้ว
เออวันไล่เดือนสี่เดือนห้าเนี่ยเขาว่าตายไปหมดไว้บ่ได้เนี่ย
ตายแล้วไม่เหลือแล้ว
มาเบิ่งมันบับบัดทกไปที่
แล้วมันก็ยังฟื้นขึ้นอ่ะนะ เห็นไหมนะ
ทีแรกเด็ดไปหลาย
<laughs> ทีแรกแดงๆเลย
ใบแดงเป็นลายโอ้ย
ป้าละพินเห็นแปลงของพี่อ้อแล้วเป็นยังไงบ้างเรามาตามดูเนี่ยครับ
ทีแรกมันเป็นซะเนี่ยเนี่ยเนี่ยต้นนี้เนี่ยคือตือปลายนี่เลยเนี่ยคือต้นแดงๆนี่เลยเนี่ยแดงๆซะนี่บอกเขี้ยวซะนี่นี่มันอีแดงซะนี่เบิดไฮเลยเนี่ย
แดงแดง อืม
อ๋อตอนแรกตอนแรกคือใบแดงๆออกอ
ใบแดง
แ
ย่างนี้
แดงเอออย่าง
ดงๆเนี่ยคือที่
เนี่ย
เงี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ยอดมันแดงเนี่ยแดงๆ
เห็นนะ ใบจะออกอย่างนี้ทั้งทั้งต้นเลยนะครับ
ทั้งต้นนะ
ทั้งทุกใบเลย
ทุกใบเลย
แค่บอกกี่หวานเขา
แต่ตอนนี้
อ่า
เอาเนี่ย
มันคลายเนาะมันคลายแล้วมันเขียวขึ้น
พ่นมาไล่มือแค่นี้ใบมันเป็นมันเลยเนี่ย
มันคายเนี่ยกำลังคายเนี่ยเห็นป่ะเนี่ย
อ่า
ต้นต้น
เนี่ยเนี่ยใบมัน
ปัจจุบันมันนี้นี่เนี่ย มันเริ่มจะคายแล้วเนี่ย
มาดูกับพ่อกำนันเมื่อวานนะมันมันเป็นอย่างนี้บอกมันเป็นมัน
อืม
ดีใจไหม
ดีใจ
อืม
ใช้ตัวนี้แล้วดีมากแล้วก็มันหายแดงหายหายโรคไง
ครับ
หายโรคหมดเลยเนี่ย
ถ้าไม่ต้องการก็ให้ใส่
ทีแรกของพี่นะมันเป็นโรคแดง
อืม
เก็บไปหมดแล้ว
ครับ
แล้วอันนี้มันฟื้นได้ มันเป็นขาวๆแล้วก็เป็นมันค่ะ เป็นมันเนี่ยเนี่ย มันจะมีน้ำชุ่มชื้นอยู่นี่ตลอดเป็นมันเลยเนี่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 ยก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บเลย
อืมครับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ย
คือถ้าเป็นมะม่วงนวลๆอย่างเงี้ยนะโอ้โห
มันเป็นมันออกมา
เลยนะ
มันมันไม่มีหนามด้วยเนี่ยพี่ว่ามัน
อ่า
หนามมัน
อ่า
ถ้าปกติ
ใช่ใช่
สับปะรดมันจะมีจิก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 อยู่เป็นหนามเนี่ยแล้ววันนี้มันไม่มีเนี่ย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 ใบมันหนาปึ๊กเลยอ่ะหนามมันไม่มี
อ่านะฮะ หนามมันเออ อ่า อันนี้แปลงแปลงนี้ที่เรากำลังมายืนอยู่ก็จะพิสูจน์ให้เห็นว่าอ่าเขาปลูกพร้อมๆกับเจ๊อ้อเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
ต้นต่างกันยังไงเจ๊อ้อ
นี่ไงมันเหลืองเนี่ยมัน ไม่ได้มีมันเลยมันไม่มีมันมีอะไรไม่มีความสวยเลยเนี่ย
อืม
เขาปลูกไม่ได้พ่นยาของเรา
อ่าไม่ได้พ่นของเรา
ค่ะ
ทั้งทั้งที่ปลูกไล่ๆกันเลย
ค่ะ
แต่ต้นนี่ห่างกันโอ้เยอะมากนะครับ
เยอะมาก
แตกต่างกันเยอะเลยครับ
นู้นมันพ่นแค่สองแปลงเอง
อ่าสองแปลง
อันอื่นไม่ได้พ่น
สองแปลงตรงกลางที่เรามองเห็นเนี่ยนะฮะ
สองแปลงตรงไอ้กลางแล้วก็มาเล็ก
ครับ อ่าสีแตกต่างกันเห็นชัดเลยนะฮะเจ๊อ้อ
สี สีขาวสีขาวมัน
อ่าแปลงที่ฉีดนะคืออ่าแปลงสีขาว
แปลงใบสีขาวขาวอ่ะ
อ่าตรงกลางอะนะครับส่วนแปลงข้างๆใบสีเขียวนั่นคือ
ส่วนแปลงข้างใบสีเขียว
ไม่ได้ใช้ของเราอะนะฮะ
ค่ะไม่ได้ใช้สองแปลงนี่แปลงหนึ่งแล้วก็นั่นแปลงหนึ่ง
ครับ
แปลงใหญ่กับแปลงเล็ก
ครับ อันนี้ก็พิสูจน์ให้เห็นเลยเนาะว่าระหว่างที่ใช้กับไม่ใช้เนี่ยเขียวแตกต่างกันเลยนะฮะ
ค่ะ
ของเราดูสีชัดเจน
ของเราดีดูมันไปหมดอ่ะนวลเลย
อ่า ดูมันครับใบสะท้อนนะนะฮะ
ค่ะ
ใบสะท้อนให้เรามองเห็นเลยว่ามีการเจริญเติบโตยอดแข็งแรงนะครับและใบเป็นมันเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ดูไกลๆยิ่งชัดเลยเนาะ
ดูไกลๆชัดเจนเลย
ครับ
สะโพกก็ใหญ่
อืม
ใบก็เป็นมัน
ครับ เดี๋ยวพ่อเนียนเอาผลิตภัณฑ์บริษัทโปรเจสมาใช้ในสับปะรดของเราเป็นยังไงบ้างครับ
ได้ผลดีครับเอามาใส่ตอนกำลัง ได้อีประมาณหัวหัวมันได้สามสี่เดือนนะครับสี่ได้หัวเขี้ยวหัวงามสวยแปะดีอีกห้องผมมีอยู่สามรุ่นครับหนึ่งกำลังออกหัวรุ่นรุ่นหนึ่งก็หัวเขาสองกำปั้นนี่แหละครับหัวน้อยๆมันก็โตเร็วครับโตเร็วขยายตาพร้อม โอ้ดีหลายดีมันงามดีเนาะหัวลูกหัวใหญ่หัวโต ใส่ไปแล้ว ขยายตาเหลียวหัวใหญ่ ดี ก่อนกำหนดซ้ำตั้งห้าเดือนกว่าๆก็ได้ค่ายแล้ว
ของป้าละพินนี่เอามาฉีดตอนนี้สับปะรดเราอยู่รุ่นไหนนะ
ปีสอง
ปีที่สอง
ขยายสะโพก
กำลังต้นช่วงระยะขยายสะโพก
แตกแหนงค่ะ
แตกแขนง
ค่ะ
แล้วป้าละพินใช้แล้วเป็นยังไงช่วยบอกอ่ะให้ให้เราฟังนิดหนึ่งครับ
งามสูงงามใบหนา
อืม อืมครับ
สะโพกใหญ่
อ่า แล้วพอใจไหมที่เอามาใช้นะครับ
พอใจ
อ่าแล้วต้นเนี่ยในแปลงของเราเหมือนกับอ่าเจ๊อ้อหรือเหมือนกับพ่อเนียนหรือคนอื่นที่เอาไปใช้เนี่ยเหมือนกับแปลงของเขาไหม
เหมือนถามว่าเอามาเอายาไหนมาพ่นสวยจริง
อ่าเขาถามว่าเราใช้ยาอะไรอ่ะนะ
จ้า
อ่า
ใช้แล้วก็สวยงามสะโพกใหญ่
อ่า อ่า
ใบหนาจ้ะ
อ่า คุ้มไหมที่ซื้อไปใช้เนี่ยครับ
คุ้มจ้ะ
อ่าครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ